สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ ไปต่อกันที่ราศีสิงห์ ธาตุไฟค่ะ เสียงดังฟังชัดดีนะคะเพื่อนๆเรา มาอ่านภาพรวมของเพื่อนๆชาวสิงห์ธาตุไฟ ของวันที่ 30 มิถุนายน 2565 นะคะ งานที่รัก ที่เชี่ยวชาญชำนาญ กับคนที่ใช่ค่ะภาพรวมค่ะ มาให้กำลังใจเพื่อนๆที่ ทำงาน ที่รักหรือว่า กำลังหางานหรือว่ากำลังจะ ค้นพบศักยภาพของตนเองนะคะ นำออกมาใช้ค่ะ เพื่อความสุขค่ะ มีความสุขทุกท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนนะคะการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันเสมอค่ะ กายใจแข็งแรงค่ะ ราศีสิงห์ธาตุไฟค่ะ งาน มีงานก็มีเงินนะ สมดุลลงตัวเลยค่ะการเงินรายได้ เป็นสายเปย์นะคะ ทำบุญสุนทาน ยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ เข้มแข็งนะคะ มีความเป็นผู้นำค่ะ พึ่งพาตนเองตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนก็ สิ่งที่ได้มาไม่ได้มา ง่ายได้นะคะได้มาจากความเหน็ดเหนื่อยยากค่ะการเงินรายได้ ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านวันเวลา ปัญหาก็คลี่คลายไปตามวันเวลานะคะ ชีวิต ประสบการณ์ลงตัวค่ะ ทำงานไปด้วย พักผ่อนไปด้วย ชีวิต เศรษฐกิจจะเป็นเช่นไรนะคะปรับตัวโอนอ่อน เหมือนต้นอ้อลู่ตามลมนะคะไม่แข็งขืน การเปลี่ยนแปลงความรุ่งเรืองความเจริญก็น่าชีพจรลงเท้าเดินทางไปหลายถิ่นที่ค่ะ เลือดลมแข็งขันขยันนะเกิดความมั่นคงนะคะก็ต้องมีเหตุให้เปลี่ยนแปลงค่ะ มีหุ้นส่วนคู่ค้า งานนี้ เป็นผู้ คล่องแคล่วในการติดต่อค้าขายนะคะ ติดต่อต่างที่ต่างถิ่นค่ะ ปรับตัวลึกซึ้ง เกิดการผันแปร ก็รอดแคล้วคลาดได้เพราะขยันในการงานนะงานนี้ มี หลายสาขาเลยค่ะ ขยันการงานค่ะและแล้ว เศรษฐกิจฟุบแฟบฟ้าฝ่า ฟ้า ฟัดนะฟ้าผ่าเปี้ยงนะ โดยไม่คาดฝันนะวิมานพังทลายนะที่ทำดิ้นรนมามากมายปรับตัวก็แล้ว เรียนรู้ศึกษาเจรจาแคล่วคล่องว่องไวออกท่าออกทางนี้ดีมาก งานกับหุ้นส่วนคอยสนับสนุนมีกองเชียร์ลาภผลที่ได้นะก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะทั้งการเงินรายได้ และหน้าที่ที่มีประสบการณ์ผ่านวันเวลามา เศรษฐกิจเงียบ นะ work from home จากที่เป็นดาราโดดเด่นดัง เป็นดาราดังนะขึ้นสู่สูง ร่วงลงสู่สามัญชนก็ขึ้นได้ใหม่นะเป็นเดอะสตาร์ต่อไปค่ะ เป็นผู้มีชื่อเสียงในวงสังคมนะคะมีความหวังกำลังใจขึ้นอีกครั้งค่ะเดอะสตาร์นะก็มีหุ้นส่วน นะคอยสนับสนุนกระตุ้นเป็นกองเชียร์เป็นกองเชียร์นะมีเจ้านาย มีความมั่นคง นะคะก็ได้พบกับแรงสนับสนุนต่อไปค่ะมีหุ้นส่วนสนับสนุนทำการค้า ไกลๆนะคะ หุ้นส่วนนี่ก็นำลาภผลมาให้ลาภทั้งงานออนไลน์การเงินต่างประเทศ การเงิน จากการงานที่เกี่ยวข้องกับงานสุขภาพนะคะงานให้ดูดีดูสวยดูหล่อค่ะงาน เกี่ยวข้องกับการประดับ ตกแต่งนะให้สถานที่โออาโรรา นะสดใส อันนี้คือความเชื่อนะก็ต้อง ทำความสะอาดนะปัดหยักใยใยแมงมุมให้สวยสดใสเสมอนะคะ นะก็มีผู้คน เป็นคนดัง คนไม่ดังบ้างมาสนับสนุน อนละหมานบ้านหลังนี้นะคะ นะก็จะรุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไปค่ะ โฆษณาประชาสัมพันธ์ให้เต็มที่เลยนะคะ แม้เศรษฐกิจจะก็แฟบอย่างไรเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ ดูแลเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะคะกับสถานที่ เรา ทำมาหากินค่ะเขาอยู่มาก่อนเรานะนี่เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ มีความหวังมีกำลังใจ มีข่าวดีเสมอนะคะก็มีผู้คนมาสนับสนุนต่อไปค่ะ มีกองเชียร์ค่ะมี FC นะคะมีสมาชิกค่ะ งานเกี่ยวข้องกับ การเงินนะผู้คนนะสัญจรไปมาค่ะอยู่ใกล้แหล่งชุมชนนะการค้าขายนะคะ ประสบความสำเร็จค่ะ มีงานพิเศษอะไรบ้าง งานพิเศษก็ได้เป็นครูบาอาจารย์นะคะ นักพูดนักประชาสัมพันธ์แตกฉานในการงานเกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์นะคะงานเครื่องจักรยนต์กลไก งานเกี่ยวข้องกับสุขภาพเป็นแพทย์เป็นหมอยาผู้แตกฉานเชี่ยวชาญในงานเป็นวิทยากรก็ได้นะคะ ได้การเงินมามั่นคงได้เก็บออมค่ะ ทำงานอยู่เบื้องหลังนะคะ มีบริวาร มากมายเลยค่ะ ด้วยประสบการณ์นะคะการเงินนี้ก็ได้ลาภผลจาก ตนเองนะเป็นผู้ แตกฉานในการงานนะคะค้นพบตัวตนของตนเองแล้วนะเป็นผู้บริหารการงานด้วยปัญญาค่ะ มีความสุขุมรอบคอบค่ะแต่รู้อะไรยังไม่รู้หมดนะคะค้นคว้าศึกษาต่อไปเพื่อโครงการระยะยาวกับชีวิตนะคะเพราะว่ามีบุตรหลานบริวารเราก็มุ่งมั่นตั้งใจต่อไปค่ะ การเงินมีเก็บออมมั่นคง การค้าก็ต้องเดินทางติดต่อค้าขายไกลๆได้ศึกษาอะไรใหม่ๆมาต่อยอด โชคดีที่สุดเลยนะคะธุรกิจนี้ก็ เกี่ยวข้องกับสุขภาพก็ดีค่ะโชคดีมาก ดูแลให้ผู้คนได้มีสุขภาพดี อสุรินราหูนี่ก็จะมีผู้คน นะสมาชิกแฟนคลับ FC เนี่ยนะมาสนับสนุนกระตุ้นเป็นกองเชียร์ค่ะ โฆษณาประชาสัมพันธ์ให้เต็มที่เลยนะคะ สินค้าเอาใจตลาดนะคะ งานเกี่ยวข้อง กลางคืนด้วยนะ ปิดดึกๆหน่อยนะ เปิดเช้า ปิดดึกนะก็จะมีผู้คนแวะเวียนไปมานำลาภผลมาให้นะคะ การเงินนี้ก็จะ สะพัด ดีมากค่ะ มีดารา มีผู้คนชื่อเสียงโด่งดังแวะเวียนเข้ามาค่ะ มาดูบุคลิก ดูแลบุคลิกให้สวยหล่อ ชายก็แข็งแกร่ง หญิงก็ เข้มแข็งนะคะ บุคลิก กล้ามเนื้อนี่เป็นมัดเลยนะคะดูดีสุขภาพดีค่ะ ก็เกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนคู่ค้าฝ่ายตรงข้ามแวะเวียนมาสนับสนุน มีทั้งขาประจำขาจรทั้งแฟนคลับนะคะ ตนเองก็มีความมั่นคงผูกพันรุ่งเรืองก้าวหน้าค่ะ งานเลือดลมแข็งขันขยันดีค่ะ แล้วก็เป็นการงานการเดินทางติดต่อ อันนี้ เป็นผู้บริหารนักปกครองนะก็มี ญาติมิตรบริวารมากมายเลยนะคะตนเองก็มีพลังเหลือเฟือนะคะ หุ่นกำยำเหมือนนักกีฬาค่ะ งานนี้สนุกสนานค่ะ ปรารถนาสิ่งใดต้องได้นะคะ อันนี้ชัยชนะจะได้มา ที่การแข่งขัน ที่ตนเองค่ะหลักแหล่ง ธุรกิจนี้มั่นคงรุ่งเรืองก้าวหน้า อีกยาวนานเลยนะคะนะราหูย้ายมาอยู่ในเรือน ความเจริญก้าวหน้า การสนับสนุนส่งเสริมนะชื่อเสียงดีเป็นรางวัล ที่ตนเองได้เป็นผู้บริหารจัดการนะลาภนี้มี กองเชียร์ค่ะ นะก็ อย่าลืมนะ ดูแล สิ่งที่เร้นลับลี้ลับอยู่มาเก่าก่อนเรานะสนับสนุนเป็นกองเชียร์เราด้วย ปรารถนาสิ่งใดบุกรุกเข้าไปนะชัยชนะได้มาจากการแข่งขันค่ะ เป็นนักเดินทางงานเกี่ยวข้องกับฟิตเนสดีมากค่ะ หุ่นกำยำแข็งแรงร่างกายเหลือเฟือที่จะใช้ต่อไปนะ ก็จะได้พบกับผู้สนับสนุนอังคารราหูครูท่านทักนะว่า สำเร็จค่ะ ได้รับการสนับสนุน ก็เริ่มที่ตนเองนะคะ มีความมั่นคงกับธุรกิจนี้ค่ะ ชนะการแข่งขันค่ะ ด้วยประสบการณ์ งานพิเศษ งานที่ใช่ งานที่เชี่ยวชาญชำนาญที่ช่ำชองแล้วนะคะ รุ่งเรืองมีชื่อเสียงเป็นผลรางวัลตอบแทนด้วยนะคะ รุ่งเรืองมากเลยค่ะ ก็มาดูคนที่ใช่ คู่ที่ใช่ คู่ทางไกลค่ะ ติดต่อค้าขายร่วมงานกันดีค่ะ เป็นที่ปรึกษาดีๆ เป็นผู้มีประสบการณ์เป็นผู้ใหญ่ค่ะ ผู้ใหญ่เห็นดีเห็นงามด้วยค่ะถ้ามาเจอบุคคลแบบนี้นะ เนี่ย ไม่ไว้ไล่เลี่ยกันก็เป็นผู้มีความสุขุมรอบคอบผ่านประสบการณ์มานะ อันนี้วางแผนเอาไว้นะคะ ก็มีเกณฑ์จะได้แต่งงานสู่ขอมั่นหมายตามประเพณีได้พบกันนะหลักแหล่งโรงงานใหญ่โตนะเขานี่ก็ เป็นผู้มีประสบการณ์คนอีกถิ่นที่หนึ่งค่ะ มีชื่อเสียงสมสถานะค่ะงานประจำค่ะเป็นข้าราชการ มีสติปัญญาบริสุทธิ์นะคะทำมาค้าขายนะคนเก่งค่ะคนใจดีอบอุ่นค่ะ คนขยันขันแข็งรู้คุณค่าของการเงินรายได้ที่ได้มานี่ก็มีเกณฑ์เป็นเจ้าของธุรกิจเล็กๆของเขาเองรวยแล้วค่ะ ฐานะ ญาติมิตรพี่น้องของเขาเนี่ย อบอุ่นมั่งคั่งด้วยมิตรภาพญาติเยอะเลยนะคะ แวดล้อมกับผู้ใหญ่ผู้น้อยฐานะการเงินดีมากค่ะ มาเจอ คู่บุญแล้วค่ะ คู่ศีลเสมอมาเจอกัน ไปดูสิคะมีคู่พิเศษไหม ฉันไม่ใช่ผู้ วิเศษ จะเสกปราสาทนามให้เธอ ดูค่ะมีคนพิเศษไหมอันนี้ก็ดีใช้ได้แล้วนะแต่งงานเถิดเจ้านะ หากเจ้าได้พบคนดีนะ หากเจ้าพบคนไม่ดีเจ้าจะได้เป็นนักปราชญ์เนี่ยผู้มีประสบการณ์นะคะเนี่ยนะ เป็นนักปราชญ์ก็ย่อมคู่ควรกับ ผู้มีศีลเสมอมาเจอกันนะคะผู้มีประสบการณ์นะคะได้ลาภผล จากคนดีมีศีลธรรมดูคนพิเศษค่ะหน้าตาคนพิเศษเป็นไง ขอให้รอดนะคะคนพิเศษเนี่ย ตามติดมาตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันชาติคุ้นเคยกันมาก่อนไม่มีเหตุบังเอิญค่ะ สิ้นสุดการรอคอยเจอแล้วจบไปแล้วค่ะยินดีด้วยนะ คนที่ผูกพันอดีตชาติถึงปัจจุบันชาติห่างไกลกันไปแล้ว พบกันแล้ว ก็ผูกพันกันมั่นคงมีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศนะคะ แยกย้ายกันไปแล้วค่ะเพราะว่า ดุมุทะลุดุดันนะคะ ไม่รู้จะโกรธไปทำไมเกลียบกราดไปถึงไหน มีเกณฑ์เป็น คนที่ชาวราศีสิงห์ จบไปแล้วค่ะ อันนี้ เลิกล้างไปแล้วถ้าไม่มีบุตรมาด้วยนะ ถ้ามีมาก็ถือว่าใช้เวรกรรมเก่าจบสิ้นไปแล้วค่ะ นะก็เป็นเพียงความรักนะที่มีบุญเก่าร่วมกันยังมาเจอมาใช้กันนะชดใช้เรียบร้อยแล้วค่ะ นะ คู่แต่อดีตชาตินะแต่ปางก่อน จบสิ้นไปแล้วค่ะอรินะคะ Wheel of Fortune อริอุปสรรคปัญหาจบสิ้นไปแล้วค่ะ กงล้อเขาก็หมุนไปแล้วเราชาวสิงห์นะคะนะปุตตะ อันนี้ถ้าเคย ตกแต่งมั่นหมายมีลูกติดจากคนนี้มาด้วยนะคะ นะได้ลาภได้บุตรมาได้บุตรชายนะ จบสิ้นไปแล้วค่ะกงล้อหมุนขึ้นไปแล้วค่ะ อันเองก็เลยได้มาโสดสมถะก็มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะ ให้ชาลีแองเจิลให้คำแนะนำค่ะ Forgiveness นี่แหละ ให้อภัยกันนะอโหสิกรรมผู้ที่เข้มแข็งเท่านั้นจึงจะให้อภัยอีกฝ่ายหนึ่งได้เริ่มให้อภัยที่ตนเองก่อนนะคะ การมาเจอกันไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะ Forgiveness Transformation ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเองใหม่เหมือนผีเสื้อตายแล้วฟื้นเกิดใหม่โบยบินออกสู่โลกกว้างนะคะแตกต่างกันทางเชื้อชาติศาสนาและทัศนคตินะก็ให้อภัยกันนะคะ นะการแต่งงานค่ะย้ายคู่ย้ายงาน เปลี่ยนบ้านเปลี่ยนงานแล้วค่ะได้พบกับชีวิตใหม่ฟื้นเกิดใหม่อีกครั้งค่ะ Self belief เชื่อมั่นในตนอย่าขาดศรัทธานะคะบุกตะลุยไปข้างหน้าไม่ยอมแพ้กับโชคชะตาค่ะ เชื่อมั่นในตนเข้าไว้ค่ะ
Go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.